ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
ค่ะ
ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไทยเรามีการช่วยเหลือกัมพูชามากมายหลายด้านเพราะว่าเราเนี่ยเป็นประเทศที่ เจริญกว่าด้วยนะคะแล้วก็ใหญ่กว่าเขาด้วยประชาชนประชากรรวมไปถึงเรื่องงบประมาณเนี่ยเยอะกว่าเขาด้วยเรามีหลายโครงการเลยที่ช่วยเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตเรื่องการศึกษาเรื่องไฟทีนี้พอเราจะปราบปรามเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างจริงจังเนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะมีการทั้งตัดเน็ต
ค่ะ
อ่าล่าสุดเรารื้อสายไฟด้วย อ่ะเราไปดูเรื่องนี้กันค่ะเรื่องเด่นเป็นกระแสวันนี้ค่ะทางกฟผ.อรัญประเทศนะคะได้มีการรื้อสายไฟหน้าด่านคลองลึกเพื่ออะไรบ้างเราไปติดตามรายละเอียดได้จากคุณบีบุญสิริจึงจรัสทรัพย์ค่ะ
พบกับเรื่องเด่นเป็นกระแสบายบีบุญสิริจึงจรัสทรัพย์เช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านไปติดตามประเด็นที่น่าสนใจ นั่นก็คือเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชา ที่ยังคงคุกรุ่นอยู่ตอนนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องแล้วครับงานนี้ในเมื่อเขมรครับไม่อยากใช้ไฟฟ้าไทยไทยก็ไม่ง้อแล้วครับวันนี้กฟผ.สระแก้วถอดสายไฟเชื่อมต่อไปฝั่งปอยเปตเฮี้ยนหมดเกลี้ยงครับเหตุเกิดสดๆร้อนๆบ่ายวันนี้ครับหน้าด่านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศสระแก้วเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าครับบุกจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบครับตัดสายถอนอุปกรณ์ไฟฟ้าเชื่อมต่อกัมพูชาแบบไม่เหลือซากครับเหตุเพราะฝั่งเขมรครับดันประกาศเลิกพึ่งพาไฟฟ้าไทยก่อนไทยเลยสวนคืนแบบไม่ต้องพูดเยอะครับผลคืออะไรครับงานนี้เมืองปอยเปตครับไฟตกทั้งเมืองครับบ่อนคาสิโนต้องใช้เครื่องปั่นไฟเรียกกันว่าหมุนกันจนหน้ามืดกันทั้งถนนแล้วครับแต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องไฟฟ้าครับการตัดไฟครั้งนี้เท่ากับการตัดเสบียงแก๊งคอลเซ็นเตอร์การตัดไฟครั้งนี้เท่ากับการบีบกระดูกสันหลังครับของบ่อนเถื่อนที่โยงอาชญากรรมชายแดนครับปิดสวิตช์รอบนี้ครับคนไทยปลอดภัยขึ้นอีกระดับหมดเวลาปล่อยให้เขมรใช้ไฟไทยสร้างปัญหาให้แผ่นดินไทยของเราครับขอขอบคุณกฟผ.สาขาอรัญญประเทศครับที่ตัดขาดแบบไม่ลังเลครับเพราะไม่ตัดวันนี้ปัญหาใหญ่จะลากยาวครับปิดท้ายนะครับขอพูดแทนใจคนไทยทั้งประเทศครับเขมรถ้าไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องครับเราจะเก็บทุกอย่างกลับบ้านให้เขาไฟมืดไปเองครับ
ขอชื่นชมและขอเป็นกำลังใจให้ทหารทุกนายที่เสียสละตนในการไปรบชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ วันนี้เรื่องเด่นเป็นกระแสหมดเวลาลงแล้วนะคะ ตอนต่อไปจะมีอะไรที่น่าสนใจ อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ก็นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
<laughs> ในเมื่อเราเคยช่วยเหลือเขาหลายเรื่อง แล้วพอเขาบอกว่าไม่อยากใช้ไฟเราแล้ว เราก็ตัดซะเลย
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่แค่การตอบโต้ทางสถานการณ์การเมืองหรือว่าสถานการณ์ความตึงเครียดที่เป็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
อา
แต่ว่ามันช่วยทั้งจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์จัดการใช่จัดการอาชญากรรมข้ามชาติได้ด้วย
หายไปเลย <chuckles>
แล้วก็เรื่องของบ่อนเรื่องการพนันทั้งหลายมาช่วยได้หลายเรื่องเลย
ค่ะ
ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วค่ะ
ช่วงนี้ถือว่าโทรศัพท์เงียบนะคะ ไม่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาเลย
ดีค่ะ จริงค่ะ
ถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะ